พ่อพ่อแม่แม่แล้วกันนะคะเนาะก็รุ่นพ่อรุ่นแม่หนูนั้นเลย พี่พี่อ่ะพี่พี่ดีกว่าค่ะ อ่ะเรียกพี่พี่ดีกว่าเนาะนะคะ จะดูเด็กมากขึ้นอ่ะขออนุญาตเรียกพี่พี่แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ ก็จะนำเด็กๆมา เขาเรียกว่าวันนี้เป็นการนำเสนอโครงการย่อยในเรื่องของการจัดการขยะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เน้นเรื่องของเอาเศษวัสดุเหลือใช้ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆจะมานำเสนอค่ะ ว่าเขาจะทำให้พวกพี่ๆทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเด็กๆเขานำเสนอ 6 โครงการนี้แล้วถ้าพี่ๆนะคะไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้ใน 6 โครงการนี้ เราก็จะให้พี่ๆเสนอก็ได้ หรือเราก็จะเสนอให้พี่ๆฟังนะคะว่าอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ โดยการจัดกิจกรรมเราคุยกับทางอบต.ว่าเราจะใช้เวลาในวันที่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ เนาะที่ต้องมาอยู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ไม่ต้องเสียเวลามาด้วยนะคะขออนุญาตแนะนำท่านแรกนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทัศน์จำปดีค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีค่ะ ก็คือเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยด้วยนะคะ ท่านถัดมา พี่ๆได้รู้จักอาจารย์เจค่ะนะคะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวถามใหม่อีกรอบก็ได้นะคะชื่อเล่นเนาะอาจารย์เจค่ะ ต่อไปอาจารย์แมวค่ะ แนะนำชื่อเล่นก่อนเลย อาจารย์แมวนะคะ อาจารย์พันทิพย์เลิศบุรุษนะคะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ทั้งสองท่านอยู่คณะเดียวกันค่ะนะคะ ท่านถัดมาค่ะ อาจารย์ป้าเก่งค่ะ เรียกว่าอาจารย์ป้าเก่ง อาจารย์เก่งนะคะ อาจารย์ทวีพรโตวนิชค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อาจารย์วิยดาพลชัยค่ะ ท่านนี้ค่ะ อาจารย์โอค่ะ เป็นรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการค่ะ แล้วก็ท่านถัดมาค่ะ อาจารย์สร้อยเพชรลิศนีค่ะ หรือเรียกว่าอาจารย์สร้อยสีก็ได้ค่ะนะคะ อาจารย์สร้อยเฉยๆนะคะ สร้อยสีมณีจ๋านะคะ ต่อไปนะคะ อาจารย์มัธนียาพิทักษ์ชูโชคค่ะ อาจารย์จุ๋มค่ะ อันนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของการสอนทำพวกของประดิษฐ์ต่างๆ ดอกไม้เทียนหอมเยอะมากค่ะนะคะ ก็เดี๋ยว ค่ะ แล้วก็ท่านถัดไปนะคะ นู่นค่ะ ตากล้องของเรานะคะ อยู่สาขาคอนเทนต์ก็ต้องถ่ายรูปเยอะๆนะคะ อาจารย์พี่ปิ้นค่ะ อาจารย์สุภพงศ์สุขชาวนานะคะ อาจารย์ปริ้นนะคะ สุดท้ายหนูนะคะ อาจารย์ศรีรัตน์เชงเสงค่ะ อาจารย์ศรีก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่ขออนุญาตให้
ครับ เรียนพ่อพ่อแม่แม่เลยแล้วกันนะครับ ก็น่าจะรุ่นใกล้พี่เนาะ โอเค เรียนพี่ๆแล้วกันนะครับ ก็ จริงๆโครงการอันนี้ เราได้หารือกับท่านนายกมาแล้วส่วนหนึ่งเป็นโครงการวิจัยโดยที่เราจะใช้เด็กนะครับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับในการเข้ามาทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของขยะหรือ อื่นๆนะครับซึ่งจะมีเด็กจากคณะทั้ง5คณะเลยนะครับเขาจะมีไอเดียมาในสิ่งที่อยากจะทำในพื้นที่ตำบลหนองโลงแล้วก็กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับทีนี้ เราก็จะไม่เป็นลักษณะการคิดเองทำเองเราก็อยากมาฟังพี่ๆว่า กิจกรรมแบบนี้พี่ๆเคยทำมาแล้วหรือยังหรือว่าอยากจะเพิ่มตรงไหนหรือว่าเราจะสามารถทำมันไปด้วยกัน enjoy มันไปด้วยกันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ พี่ๆมีแนวคิดยังไงบ้างที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือถ้าอยากจะเสนอว่าอยากทำอันนี้เราก็สามารถคุยกันได้เลยในวันนี้โดยเด็กจะมีทั้งหมด6กลุ่มนะครับอาจารย์ทุกท่านก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับในการให้นะครับในเรื่องของลักษณะของความรู้เราจำชื่อได้หมดแล้วนะครับถ้าคุ้นๆอยู่ เดี๋ยวก็น่าจะคุ้นอีกสักรอบครับ บอก4ลืม3บอกจำ5ลืม6อะไรอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยๆทำความรู้จักกันไประหว่างนี้น่าจะเข้ามากัน ประมาณเดือนไม่ใช่เดือนประมาณเกือบปีหนึ่งที่เราจะเข้ามาทำงานกับโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหนองโลงไว้ณโอกาสนี้แล้วก็ที่สำคัญคือลุงสวงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมให้เราเนาะที่เรา สามารถที่จะผ่านจากลุงสวงมาแล้วก็มารู้จักกับท่านนายกแล้วก็มารู้จักกับพี่ๆในวันนี้ถ้าไม่ได้ลุงสวงเราก็ไม่รู้ว่าจะ เข้ามาที่นี่ยังไงเหมือนกันนะครับลุงสวงก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆด้วยดีมาโดยตลอดนะครับและเด็กกลุ่มนี้ก็ทำงานในพื้นที่นี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่คืออยู่ที่โรงเรียนข้างหน้ากับป่าชุมชนก็โอกาสดีที่เราจะได้ขยายพื้นที่ในการทำงานมาร่วมกับพี่ๆในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็อยากให้นะครับน้องๆนะครับได้สามารถทำงานกับพี่ๆได้ต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธการนอชอนครับ หรือเรียกสั้นๆว่าน้องเหนือก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายสไลด์นิมวงศ์ครับหรือเรียกกันสั้นว่าน้องเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อภัทรการพิทักษ์พงษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสตรีรัตน์เบญพาสชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรพรแมลงทับค่ะ ชื่อเล่นชื่อแป้ง
ทางครับที่มันอยู่ในนั้นและอีกอย่าง มันเป็น เหมือนถุงที่กักเก็บน้ำอะครับมันไม่ระบายน้ำออกมาก็จะมีกลิ่นแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นได้นะครับ โดย เราจะแก้ปัญหาอย่าง ต้นทางนะครับโดยของเราจะเป็นถุงตะข่ายครับ ซึ่งสามารถใช้ได้นานด้วยนะครับแล้วอีกอย่างก็คือสามารถไปแขวนไว้สมมติแขวนไว้
ถังเนาะถังนิ้วนะคะแต่มันอาจจะไม่ได้ถังหนาขนาดนั้นนะคะแต่ให้วางสัดส่วนไว้หลังบ้านเราเราจะได้ดูให้มันสะอาดตานิดนึงเนาะนะคะแล้วก็มีป้ายนะคะมีป้ายติดไว้ว่านิสัยนี้นะนิสัยนี้นะอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้จะเป็นต้นทางให้กับทำกิจกรรมอื่นด้วยนะคะอันนี้โครงการแรกเลยค่ะชอบไหมคะ ชอบเนาะยังไงทุกคนได้ของกลับบ้านอยู่แล้วไหมคะถุงก็ได้ฟรีเนาะก็จะแยกเดี๋ยวเด็กๆก็จะแยกสีไปให้นะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะโครงการแรกเรียบร้อยนะคะต่อไปเดี๋ยวจะเป็นโครงการถัดไปเรียนเชิญโครงการถัดไปค่ะ ถังเนาะถังนิ้วนะคะแต่มันอาจจะไม่ได้ถังหนาขนาดนั้นนะคะแต่ให้วางสัดส่วนไว้หลังบ้านเราเราจะได้ดูให้มันสะอาดตานิดนึงเนาะนะคะแล้วก็มีป้ายนะคะมีป้ายติดไว้ว่านิสัยนี้นะนิสัยนี้นะอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้จะเป็นต้นทางให้กับทำกิจกรรมอื่นด้วยนะคะอันนี้โครงการแรกเลยค่ะชอบไหมคะ ชอบเนาะยังไงทุกคนได้ของกลับบ้านอยู่แล้วไหมคะถุงก็ได้ฟรีเนาะก็จะแยกเดี๋ยวเด็กๆก็จะแยกสีไปให้นะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะโครงการแรกเรียบร้อยนะคะต่อไปเดี๋ยวจะเป็นโครงการถัดไปเรียนเชิญโครงการถัดไปค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าก็จะสอนวิธีการเย็บด้วยนะคะเย็บตรงนี้ค่ะเนาะเราก็เย็บแล้วเอาหลอดใส่เข้าไปนะคะอันนี้พอเราแยกขยะเมื่อกี้ลืมเราก็แยกหลอดออกมาอีกถุงหนึ่งนะคะเราก็เอาหลอดไปใช้
ของโครงการเรานะคะ คือเราจะรับแลกหลอดเป็นหลอดแลกเราจะมีโครงการหลอดแลกอิ่มนะคะ เพื่อที่จะมาทำหมอนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการเรานะคะ ก็คือลดปัญหาขยะในชุมชนนะคะ แล้วก็สร้าง เขาเรียกสร้างผลิตภัณฑ์หรือหากิจกรรม
หลอดเป็นพลาสติกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะทำแม่แบบหมอนตามนี้เลยนะคะ โดยใช้ฟิวเจอร์บอร์ดตัดเป็นรูปทรงหมอนที่เราต้องการ จะใช้เป็นแบบหมอนรองคอก็ได้ หรือว่าเป็นเบาะรองนั่งก็ได้ค่ะ
แล้วมันจะต้องเอาไปตากด้วย ซึ่งมันอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะว่า แต่ว่าตัวผ้าค่ะ มันก็คือมันแห้งง่ายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัวหลอดข้างในเนี่ย แต่เราตัดพอเราตัดหลอดไม่ยาวมากเราตัดหลอดสั้นเนี่ยมันจะทำให้น้ำข้างในมันออกมาตามเนื้อผ้าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จริงๆอะค่ะ ถ้าทำเป็นเบาะรองนั่งหรือทำเป็นที่นอนนะคะเราสามารถที่จะทำ ปลอกเสริมได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างหมอนรองคออย่างเงี้ยเราสังเกตหนูขออนุญาต มันจะมีอีกอันที่เป็นผ้าสีขาวใช่ไหมคะ ถ้าเราทำเป็นผ้าสีขาวอย่างเงี้ย เราก็ทำเป็นอะไรคะเป็นปลอกที่จะสวมได้ แล้วเราก็ทำความสะอาด
การบ้านข้อที่2ค่ะ ต้องถือฝามาด้วยนะคะคราวหน้าเนาะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเลย
ถ่ายแบบนี้รู้สึกเขินเลยนะคะ
เออเดี๋ยวหนูไปออก
ก็
YouTube เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ออก YouTube เลยเหรอคะ
ยูทูบเบอร์นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนต้องถามว่าช่องไหนด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะบอกให้ได้บอกให้
ค่ะก็อันนี้เป็นทีมของเรานะคะเดี๋ยวขอเชิญนักศึกษาด้านหน้าเลยลูก รุ่นนี้คัดไซส์นะคะ คัดไซส์เดี๋ยวเชิญนะท่านอาจารย์จุ๋มนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวให้ ยูทูบเบอร์ถ่ายนิดหนึ่งนะคะยูทูบเบอร์กำลังถ่าย เดี๋ยวจะบอกให้นะคะก็ของเรานะคะชื่อว่าทีมขวัญใจชาวบ้านนะคะวันนี้ของเรานะคะก็จะมานำเสนอนะคะผลิตภัณฑ์ DIY กระเป๋าจากฝาขวดพลาสติกนะคะก็เดี๋ยวจะมอบเวทีให้กับเด็กๆเก็บภาพด้วยนะคะเก็บเสียงด้วยไหมคะ เสียงก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เด็กเนี่ยเขามาแนะนำว่ากระเป๋านะคะ DIY เนี่ยจากฝาขวดพลาสติกของเราเนี่ยช่วยลดโลกร้อนช่วยลดขยะได้อย่างไรแล้วก็เอา2-3 หมื่นแน่นอน เช้ามาจะตื่นเลยค่ะเก็บขวดเก็บฝาเก็บทั้งหมดเลยนะคะไม่น่าเชื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะที่เราได้เขาเรียกอะไรนะได้ประโยชน์จากมันแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะมอบเวทีให้กับเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะค่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยนะคะ นี้เป็นกระเป๋านะคะอันนี้ ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องเดินโชว์
ที่สามารถหาได้ทั่วไปง่าย โดยประกอบด้วยอย่างแรกก็คือฝาขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ฝาขวดพลาสติกเหลือใช้ 2 หัวประแจนะครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับ ตัวนี้มีหลาย ตัวนี้ใช้สำหรับในการเจาะรูเพื่อเชื่อมตัวฝาติดเข้าด้วยกัน
ฝาขวดที่เราเก็บได้อะค่ะ มาทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมี cable tie หรือว่าหนวดกุ้ง แล้วก็มีกรรไกรแล้วก็มีหัวแร้นบัดกรีค่ะ เมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ดูนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็นำฝาขวดที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าอาจจะไปซื้ออันละ35 บาทหรืออันละ25 บาทนะเราอาจจะใช้ได้2 ที แล้วก็ <laughs> จะไหม้ความร้อนนะคะ อันนี้ประมาณ150 บาทก็จะใช้ได้นานใช้ได้ตลอดเราต้องใช้อยู่แต่ว่ามันเป็นลักษณะของงาน DIY นะคะอันนี้ก็จะได้ประโยชน์นะคะเนี่ยฝาก็จะมีแยกเลยนะคะ เนี่ยได้หมดเลยนะคะ เนี่ยพอเราเอาฝามาสมมติว่า
เออกินอยู่นี่ แล้วก็เอาวัวใครไปรับมา
อ่า
ตู้อะไรมารับ
เอานะผู้นำโครงการมาเอา
เออ แต่คุกครับครับครับ เออชาวคงวิ่งข้ามรอบเพราะว่ามันเขาไปก็ติดงานไปวัดติดงานทีนี้ไอ้คนที่ไม่ไป
จากที่ผ่านไปครึ่งแรกนะคะ จะเป็นโครงการ3โครงการเขาใช้วัสดุอะไรบ้างคะพอจะจำได้ไหม กระเป๋าทำมาจากอะไรฝาขวด แล้วก็ หมอนทำมาจากอะไรคะ หลอดและอีกหนึ่งโครงการเป็น คัดแยกขยะเป็นธนาคารขยะใช่ไหมคะเป็นโครงการต้นน้ำเลย ซึ่งทุกคนก็จะได้ถุงตะข่ายใช่ไหมคะส่วนโครงการหมอนทุกคนก็จะได้มาทำหมอนแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือตะกร้ากระเป๋าทุกคนก็ได้ทำกระเป๋าจากฝาใช่ไหมคะซึ่งใช้
เรามอบไว้ให้ที่อบต พอวันที่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุอะค่ะใครอยากทำก็ถือขวดที่บ้านมาแล้วก็มาทำได้เลยนะคะอันเนี้ยคือมันจะตัดเป็นเส้นเล็กๆเหมือนเส้นด้ายเลยอะค่ะแล้วเราก็ม้วนเก็บไว้
ในการทำที่น่าสนใจมากครับยังไงก็ขอฝากอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกครับ เราจะทำยังไงดีในเรื่องในเมื่อขยะในปัจจุบันเนี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนขยะให้เป็นโอกาสครับ เรามาดูอันนี้ขอเข้าวิชาการสักนิดนึงก็คือปริมาณขยะของไทยในปัจจุบันเนี่ยในปี 2515 เนี่ยเรามีขยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จะมาเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะจากฝาขวดน้ำพลาสติกค่ะ ตัวนี้ของหนูจะไม่ได้เจาะจงอย่างเดียวนะคะ ว่าจะเป็นฝาขวดพลาสติกตัวนี้จะไปทำอะไร ตัวนี้จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากฝาขวดพลาสติกค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกพวงกุญแจกำไลข้อมือค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกถาดรองแก้วค่ะ หรือว่าโต๊ะพลาสติก ทำไม้กวาดค่ะ หรือว่าจะเป็นเชือกกระโดดจากโครงการเมื่อกี้ได้เลยค่ะ
ให้ออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วส่งมา เพราะว่า แม่ๆอาจจะต้องใช้แรงเยอะในการออก ทำผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เลยจะให้เป็นการออกแบบแล้วส่งมาให้ฝั่งผมเป็นผู้ช่วยในการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ให้ นะครับ ทางผู้สูงอายุก็คือจะต้อง ออกแบบแล้วก็
ตำบลหนองโรงของเราเนี่ยมีอัตลักษณ์พื้นถิ่นและมีวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ หนึ่งหรือหลายคนในนักเรียนผู้สูงอายุของเราเนี่ยเป็นแม่แบบเป็นพ่อแบบให้อยู่นะคะที่ยังมีชีวิตอยู่และยังแข็งแรงอยู่นะคะบางท่านก็เสียชีวิตไปแล้วบางท่านก็ ป่วยไปนะคะก็เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นคนแจ้งว่าท่านไหนเป็นพ่อแบบแม่แบบของวัฒนธรรมพื้นถิ่นของตำบลเรานะคะ ซึ่ง ท่านอยู่ในนักเรียนผู้สูงอายุของเราพอดีค่ะก็จะตรงกับที่อาจารย์นะขอความอนุเคราะห์ท่านอาจารย์มาช่วยฟื้นฟู หรือช่วยพัฒนาของเราให้ชื่อเสียงกลับมานะคะก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยววันนี้ตรงเนี้ย3 วันเนี่ยถ้ามีกิจกรรมหรือมีงานในพื้นที่อ่ะมันแค่กรุงเทพนายกก็จะตีรถกลับมาได้แล้วกลับไปนอนกรุงเทพต่อแต่ถ้าเกิดว่าต้องไปศึกษาดูงานต่างจังหวัดนะคะก็ได้บอกกับทางเจ้าภาพไปแล้วแต่วันนี้ก็ request ทางราชภัฏไปแจ้งทางราชภัฏไปว่าต้องขอเป็นวันที่นายกเดินทางกลับมาถึงแล้วนะถึงให้นักเรียนเชิญนักเรียนผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมเพราะว่านายกก็อยากมาร่วมกิจกรรมกับทางนักเรียนผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้ววันนี้นักเรียนผู้สูงอายุของตำบลหนองโรงนะคะก็รู้สึกว่าจะได้มานั่งอาคารใหม่ของเราครั้งแรกใช่ไหมคะค่ะก็ ครั้งที่2ใช่ไหมคะค่ะ แต่ครั้งนี้น่าจะสะอาดตาขึ้นนะคะเพราะว่าเราให้เจ้าหน้าที่ของเราเก็บปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบข้างนะคะเพราะว่าอยากให้นักเรียนผู้สูงอายุของเราเนี่ยมาเนี่ยได้มาแล้ว6หลังนะคะแล้วก็พัดลมเนี่ย ตอนนี้ทั้งทางคณะเจ้าวาดในตำบลหนองโรงบริจาคมาแล้วตอนนี้ก็เกือบ30ตัว แล้วอาจจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ก็ รวมแล้วเนี่ยอาจจะมีเกือบถึง100ตัวนะคะพัดลมปีนี้เราจะดูตัวใหญ่ๆเลยเป็นหน้า16นิ้วนะคะเพราะว่าอยากให้บางท่านได้ไปแล้วได้ใช้ประโยชน์จริงเพราะว่าถ้าตัวเล็กอ่ะบางท่านมันไม่พัดมันไม่เย็นใช้ประโยชน์ได้ไม่จริงเงี้ยก็เลยปีนี้ก็ปรับใหม่นะคะให้ของรางวัล ตอบสนองกับผู้ที่ซื้อบัตรมาให้เยอะที่สุดนะคะอย่างน้อยทุกท่านแหละซื้อบัตรเนี่ยอาจจะได้พัดลมกลับไปในคนละตัวนะคะถึงไม่ได้รางวัลใหญ่เป็นตู้เย็นมีเครื่องซักผ้า2หลังตอนนี้ตู้เย็น6หลัง นะคะแล้วยอดยังไม่นิ่งกำลังหาเพิ่มอยู่นะคะกำลังหาผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนตู้เย็นเพิ่มอยู่นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปพบกันไปรำวงด้วยกันแล้วก็ไปสอยดาวด้วยกันนะคะ
ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออหมอนเยอะดีเนอะ เล่นปอกดาวก็ยังดีนะคะ เล่นปอกไหมคะพรีเซนเตอร์สวยค่ะ ไปแล้วค่ะป้าขโมยแล้วเปล่า ไปค่ะ
อ้าวขอบคุณครับ
เราจะไม่ถือของกลับบ้าน
โอเคครับเรียบร้อยครับ <laughs> อ่า <laughs>
รอบหน้ามาต้องมาครับแล้วเดี๋ยวเราทำ
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยสำนานเออหันมามอง
ครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคโอเค ได้ครับ
ลุงมาป้ามีพงที่บนยา เมื่อ
อะไร
ที่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหาจะได้
จะได้ไหม
ไหม หากพี่กลับมาพี่ข้าตาฝากตัวมาเลย
เออเออ
เทวาพินันท์ค่ะ ขอ รักนักศึกษาทุกคนนะคะราชภัฏเพราะว่าก็เรียน
เรียน ท่านอาจารย์แล้วก็นักศึกษาทุกท่าน คุณครูจิตอาสา ทุกท่าน ก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับ ลูกศิษย์ บางคนอายุมากกว่า ก็เรานับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง แต่ก็ มีจิตเป็นกุศลที่จะมาร่วม กิจกรรมกับทุกท่าน สำหรับกิจกรรมวันนี้ เหมือนกับนำเอาวัสดุเหลือใช้ นำมาเป็นประโยชน์ ผมเป็นครูศิลปะสอนศิลปะเนี่ย เคยให้นักเรียนทำแบบนี้ เอาของที่มันไม่มีประโยชน์ มาทำให้เป็นประโยชน์เพิ่มมูลค่า นะครับ หลายหลายคนนำไปประกอบอาชีพได้ ถือว่ามีประโยชน์มาก วันนี้ทั้ง 6 กิจกรรมเราเห็นแล้วว่า
ก็คือเป็นเด็กกลุ่มที่ได้รับการบ่มเพาะนะครับเครื่องมือในการทำงานท้องถิ่น ซึ่งแนวคิดอันนี้มาจากท่านองคมนตรีนะครับ แล้วก็มาจากพระราโชบายของรัชกาลที่ 10 ในการสร้างให้เด็กราชภัฏเนี่ยมีทักษะในการทำงาน
มีการนัดหมายอาจจะสมมุติว่าในการจัดกิจกรรมของเราอะค่ะ ถ้าไม่ได้ตรงกับวันโรงเรียนผู้สูงอายุแต่เป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ สามารถ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง รูปครับ เอหน่อยครับ
เฮ้
เอ้ย
mini heart ค่ะหัวใจหัวใจหัวใจกดไลค์ก็ได้ค่ะ
เยอะแยะ อืม เออเออโอเค
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ยังไง
อันเก่านี่แหละ อันเก่านี่แหละ โทรศัพท์อันเดิมมันก็อย่างเงี้ยมันก็
ให้ไปแล้ว น้ำพริกเออลุงให้เขาไปแล้วตั้ม ให้แกไปแล้วพอใจเก่งก็